นักเรียนมาดูพยัญชนะที่เราเรียนไปทั้งหมด 6 ตัวมีอะไรบ้างนะอันนี้
R
R
O
O E
E
E
U
U
V
อ่ะ U
V
U
V
อ่ะทีนี้นักเรียนค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าหนูจำฝั่งนี้ 6 ตัวครบแล้วนะคะ วิธีการอ่านฝั่งนี้คือเอาทั้งหมด 6 ตัวนี้มาผสมคำกันนะ มันมีหลักการนักเรียนไม่จำเป็นต้องมานั่งท่องทีละตัวก็ได้ ถ้านักเรียนจำ6ตัวได้ นักเรียนก็สามารถอ่านพวกนี้ออกหมด วิธีการมีอยู่ว่า ตัวนี้คือตัวอะไร
R
R กับสระอะไรคะ
O
O ใช่ไหมคะ R O เวลานักเรียนออกเสียงให้ออกเสียง
R
ตัวแรกยาวแล้วก็ตัวที่สองสั้นคือปิดท้าย ออกเสียงมันจะเป็นยังไง เอา เอา ออกแล้วนักเรียนได้ยินเสียงอะไรคะ
ได้ยินเสียงเอา
ด้วยเอาใช่ไหมเอา เอาอ่ะตัวนี้อ่านว่ารวมกันอ่านว่าอะไรคะ
เอา
ด้วยเอานะคะ ตัวนี้เหมือนกันสระอะไรนะ
E
R กับสระ E R กับ E R ยาว E สั้น ลองออกเสียงพร้อมกันลากก่อนแล้วว่าปิดท้ายด้วย E I I I ได้ยินเสียงอะไรคะ ด้วย I นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสระ I เห็นไหมเราซื้อบอกแล้วว่าถ้าฝั่งนี้หนูจำได้ ฝั่งนี้หนูไม่ต้องท่องเลยนะคะคำนี้ตัวนี้นะคะตัว N กับ NG มันเป็นพยัญชนะท้าย ถ้าบ้านเราก็คือตัวสะกดนั่นเองนะ ตัวนอหนูให้นักเรียนจำว่ามันคือไอตัว N ให้นักเรียนจำว่าคือนอหนูนะคะ ส่วนตัว NG ให้นักเรียนจำว่าคืององู เพราะฉะนั้น R บวกนอหนูมันน่าจะอ่านว่าอะไร
อัน
ด้วยอัน อันนะคะ ต่อไป R บวกตัว NG น่าจะอ่านว่าอะไรคะ
อัง
ด้วยอังอ่ะผสมของสระ R ครบหมดแล้วอ่านตามหลอชื่อนะคะ R
R
เอา
เอา
I
I
อัน
อัน
อัง
อัง
ต่อไปมาแถวที่สองค่ะ เดี๋ยวนักเรียนต้องท่องนะ แถวที่สอง O O กับ U มาผสมกัน เวลาออกเสียงจะออกว่าไง ตามหลักที่เราเคยสอน
โอ
ด้วย O O นักเรียนได้ยินเสียงอะไรคะ ด้วย O ใช่ไหม O เพราะฉะนั้นสระอันนี้ก็คือสระ O O นะคะ อันนี้คือ O อันนี้คือ O มันไปมา 明白นะคะ ต่อไป เราซื้อบอกแล้วว่าตัว ng คือแทนงองูใช่ไหมเพราะฉะนั้น o บวกงองูจะต้องอ่านว่า
อง
ด้วยอง
อง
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 อ่ะโอเค แถวที่สองอ่านตามหนังสือค่ะ o
O
o
O
แยกออกไหมสองอันนี้มันต่างกันตรงไหน แยกออกนะ เสียงไม่เหมือนกันนะ อันนี้ o ธรรมดา อันนี้ o นะคะ มีกลิ่น u อยู่หน่อยๆ เห็นไหม o นะคะ ตัวนี้คืออง
อง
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 ตัวนี้คือสระอะไรคะ
เอ
เออ เออ กับ e ผสมกัน ลองผสม
อีเอ
อ่ะ ถูกต้อง เออ กับ e เอย เอย เอยนักเรียนได้ยินเสียงอะไรลูก
ยอยักษ์
เสียงเอยสระเอย ถ้าเป็นบ้านเราเข้าใจไหมคะ เอย เอย เพราะฉะนั้นตัวนี้อ่านว่า เอย เอย นะคะ ตัวนี้อ่านว่าเออ อ่านเลยค่ะ ไม่ต้องสะกด ไม่มีตัวสะกด เออ
เออ
ตัวนี้ค่ะ เออ กับนอหนู
เอ็น
อ่ะตัวเออบวกนอหนูก็คือ เอิน เอินนะคะ ตัวนี้เออบวก ng ng คืององู เออบวกงองูคืออะไร
เอิง
ด้วยเอิง เอิงอ่ะ แถวนี้ค่ะ อ่านตามหนังสือนะคะ เออ
เออ
เอย
เอย
เออ
เออ
เอิน
เอิน
เอิง
เอิง
ต่อไป แถวนี้ตัวนี้อ่านว่าอะไรนะคะ
อี
e e กับ r ออกเสียง
เอีย
เป็น
เอีย
ตัวเอีย
เอีย
แถวนี้นะคะ ตัวนี้ให้เอาตัวหลังยาวกว่าตัวข้างหน้า เอีย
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 เวลาออกเสียงตัวนี้นะ นักเรียนต้องอ้าปาก เอีย
เอีย
ตัวนี้คือสระเอีย แต่ว่าอ้าปาก เอีย
เอีย
ต่อไปค่ะ e กับเออออกเสียงเป็น
เอีย
ด้วยเอีย
เอีย
สองตัวนี้ต่างกัน ตัวนี้อ้าปาก ตัวนี้ทำปากยิ้มทำปากยิ้ม
เอีย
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 ตัวนี้เอีย
เอีย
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 ตัวนี้ค่ะ คือสองตัวนี้ผสมกัน นักเรียนรู้แล้วตัวนี้อ่านว่า e ตัวนี้หนูก็สะกดแล้ว ตัวนี้อ่านว่าอะไร
เอา
e กับเอาผสมกันคือ
เอียว
ด้วยเอียว
เอียว
เก่งมาก เอียว
เอียว
อ่ะสระเอียวนั่นเองใช่ไหมเอียว
เอียว
ต่อไปค่ะ ตัวนี้นักเรียนที่เราซื้อวงกลมสระอีไว้ หมายความว่า เวลาออกเสียงออกมีตัว e ก็คือตัวเนี้ย แต่เวลาเขียนนะคะ มันจะเหลือแค่ตัวนี้นะ นักเรียนจะรู้ที่มาที่ไปของเสียง เพราะฉะนั้น เอียกับอู มันจะออกว่าอะไรอ่ะ
ยู
อ่ะตัวอิว
ยู
อิว
ยู
อ่ะเอียกับอูอิว
ยู
อ่ะเห็นไหมถ้าจำได้ไม่ต้องท่องนะคะอีกับตัวนี้อ่านว่าอะไรนะสะกดแล้วคือตัวนี้
อัน
อัน อีกับอันอ่านว่า
เอียน
对เอียน
เอียน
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 对了ต่อไปค่ะอีกับนอหนูคือจะอ่านว่าอะไร
อิน
ด้วยอิน
อิน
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 อ่ะตัวนี้อินตัวนี้อ่ะ A N G เราอ่านยัง
อิง
คือตัวนี้อ่านว่าอะไรนะ
อง
ตัวนี้อ่านว่าอะไรตัวเนี้ย
อั
อังอีกับอังอ่านว่า
เอียง
ด้วยเอียง
เอียง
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 เก่งมากตัวนี้ยาวหน่อยนะ e กับ ng ng คืององูเพราะฉะนั้นอ่านว่าอะไรคะ怎么读
อิ
对อิง
อิง
และสุดท้าย e กับตัวนี้เราสะกดแล้วมันคือตัวอะไรคะ อง e กับอง怎么读呢放在一起怎么读呢
โย
对ยง
คุณลองพูดแบบภาษา
ยง
จีนแบบยาวๆเลยนะอยากฟัง
ยงฮะ
โย
แบบภาษาจีนแบบเป็นประโยคยาวๆอยากฟังอะ
พูดว่าอะไรอ่ะยกตัวอย่างว่าตอนนี้พวกเรากำลังเรียนภาษาจีนอยู่现在我们在学啊现在我们正在学汉语ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะต้องได้เรียนกันนะคะรูปประโยคแต่ว่าเบสิกพื้นฐานต้องเอา pinyin ให้ได้ก่อนนะ แถวนี้หมดแล้วนะคะอ่านตาม老师跟老师读一
อี
เอีย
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 เอียว
เอียว
อิว
อิว
เอียน
เอียน
อิน
อิน
เอียง
เอียง
อิง
อิง
สุดท้ายยง
ยง
อ่ะต่อไปค่ะได้หมดแล้วตัวนี้คือสระอะไรคะ สระอะไร อู แซดดูด้วยอูกับอาออกเสียงว่า
อัว
ด้วยอัว
อัว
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 นั่นคืออูอาอูอาแต่พูดเร็วๆอัว
อัว
นะคะนี่เอาวาวานะอ่ะต่อไปอูกับโอออกว่าอะไร
อู
อัว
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 อัว เราได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงตัวเองไหมเวลาตัวเองพูดอ่ะมันจะมีทั้งอูทั้งโออยู่ในเสียงที่เราพูดนะคะอัว
อัว
ต่อไปค่ะอูกับตัวนี้ผสมกันแล้วตัวนี้คือตัวนี้คือสระอะไร
ไอ
สระไอเพราะฉะนั้นอูกับไออ่านว่า
ไ
ด้วยอวย
วย
อวย
วย
ต่อไปค่ะอูกับตัวนี้เราผสมกันแล้วตัวนี้คือตัวนี้ค่ะตัวนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
เอ
ตัวนี้คืออ่านว่าอะไร
เอ
เอกับ e เอ e เอ e เอยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอูกับเอยมันจะต้องเป็น
วย
อุย
วย
อุย
วย
นะคะเหมือนกัน ที่มีวงเล็บสระอี หมายความว่าเวลาไปผสมคำจริงๆ มันจะเหลือแค่2ตัวไม่มีตัวอี แค่ให้นักเรียนรู้ที่มาว่ามันคือเสียงอันนี้เฉยๆนะคะ ต่อไปอูกับ อันอ่านว่า
วัน
ด้วยวัน
วัน
วัน วันนะคะ ต่อไปอูกับเอินอ่านว่า
วน
อวน เหมือนกัน เวลาเขียนก็เหลือแค่2ตัวอวน
วน
อวน
วน
ตัวนี้ค่ะอูกับอังอ่านว่าอะไรคะ
วัง
ด้วยวัง
วัง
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 อูกับ เอิงอ่านว่า
เวิง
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 โอเค แถวนี้นะคะ跟老师读一遍อ่านตาม老师หนึ่งรอบนะคะอู
อู
วา
วัว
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 วาย
วาย
เวย
เวย
วัน
วัน
วน
วน
วัง
วัง
เวิง
เวิง
ตัวนี้นะคะยากสุดสำหรับเด็กต่างชาติที่เรียนภาษาจีน อันนี้คือตัวอะไรนะ
อี
หืม
อี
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 ตัวนี้นะคะอ่านว่าเย
เย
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 ยูบวกอันอ่านว่า
เย
ด้วยเยือน
เย
เยือน
เย
และเยยูบวกนอหนู
ยน
ด้วยยืน
ยืน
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 เดี๋ยวให้เรียกออกมาอ่านทีละคนนะคะ แต่ว่าอ่านตามมาชื่อก่อนนะยู
ยื
เย
เย
เยือน
เย
ยิน
ยิน
โอเค มีไปมาเข้าใจไหม